สวัสดีครับมาพบกับ ศิลปะในเกมอยู่ในช่อง sinrat family
หมุนกระบอกปืน
วันนี้ก็จะมา เล่นรถถัง
ยิง
เหมือน snowman เลยมีสองขา
ทำไมหันกระบอกปืนแล้วกดยิงตอนที่มันจะหมุนตอน
Snowman นี่เลยครับ snowman มีแครอทตั้งไปด้วย
เฮ้ย หมุนกระบอกปืน ไม่ใช่ทางนู้นเอาไปทางนู้น
มีแครอทด้วย
ดูอะไรครับลูก
ต้นคริสต์มาสครับ
ยิง
ถูกไหม
เรียบร้อย
ทุกคนแตกหนึ่งปอไอ้อย่าพึ่งนะ
ตามเป้าหมาย
นี่มาผิดซุ้มหรือเปล่านี่ซุ้มกีฬาสีอยู่นู่นนะก่อนเจ๊
ปออย่าพึ่ง ทุกคนเดี๋ยวมา
พามาดูนี่ไงเพราะว่าที่นี่ต้องจัดงานคริสต์มาสด้วย
นี่รีวิวซากศพ
บรรยากาศรอบๆโรงเรียนก่อนนะครับในตอนเช้า
ไปดูฝั่งนู้น
ปรากฏเลยไอ้ยิงซ้ำ
เข้าไปนั่งไม่ได้นะคะ
ยิงซ้ำ
เพราะตรงนี้จะต้องเป็น
เตรียมตัวบรรจุกระสุนอีกนะ
เปิดงาน
มันยังไม่ตาย
สปอร์ตเดย์สารสาสน์วิทยาสมุทรสาร
สามหมุน ยิงทำไม หมุนไปทางนู้นหมุนทางนู้น
แม่จะพาคุณไทยพิเชอร์
ไม่ได้ ไม่ได้ เตรียมตัวยิง
What do you doing?
เรียบร้อย
จ้าทุกคน
โอ้โหกระจาย
มารีวิวซากศพ
เหลือซากศพแค่นี้
คนนี่คน
ทำไม
ซากศพแตกหนึ่ง
รู้ไม่เอาตรงนี้ดิไอไปตรงอื่นบ้างเอาตรงนี้บ่อยแล้ว
And what's that? Who's that?
ฉันก็บอกทางให้
Do you want a gift from Santa Claus? I don't like.
ขึ้นมาเลย
ที่อาคารตกแต่งเป็นต้นคริสต์มาสด้วยนะ
หันกระบอกปืน
ขำแบบตัวร้ายฮ่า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 
หันกระบอกปืนไปทางนู้น
ฮ่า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 
อย่างใหญ่เลยครับ
หันกระบอกปืนไปทางเป้าหมาย
ป้าหมาอยู่นู่น
หันกระบอกไป3 2 1ยิง
ไม่ดังเสียงออกนะเมื่อกี้
หนูขอตัวขึ้นห้องก่อนนะครับ
ยุ่งนะ
โป้ไปเล่นในห้องกันไหม
เออ ไปเล่นในห้องมันไป ดังสวัสดี
ก็หนูอยากเล่นตรงเนี้ย
ตรงนี้เราไม่สามารถซ้ำได้ไปหรือนะมันเตี้ยเกินไป
คน ในห้องหนูนอนไม่ถนัด
โป้ไป สร้างศพกันก่อนนะ
น้าตกเท่าไหร่
โอ้ ก่อหายเลย
เดี๋ยวที่หก
ก่อตรงลำตัวหายเลยอ่ะ
เราส่งเด็กเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปหาอะไรกิน
สุดยอดสุดยอด
เพราะเดี๋ยวเรามีภารกิจอันใหญ่
เจหลวงนะ
มา ยิง เตรียมตัว
โอเค
เดี๋ยวผมที่ทางให้เหมือนเดิม
เดี๋ยวแม่จะพาไปดูบรรยากาศ
แต่ทุกคนแต่อย่างง่ายดายมีแต่ล้อกับคนที่นั่ง
เริ่มจากห้องนี้ก่อนเลย
หันกระบอกตรงข้ามกับเมื่อกี้
ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยมีเด็กมาใช่ไหม
ยังค่ะกำลังเดินทาง
ยิง
กำลังเดินทาง
ค่ะ
นัดเดียวตายอ่ะ
ขอตัวไปดู
ไปดูมาดูซากศพดิโก้
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ถ่ายอยู่นี่ถ่ายอยู่
ฮะ
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
หนึ่งนะคะสี
ตายอยู่
ถ่ายซากศพอยู่
สวัสดีครับ วันนี้เด็กๆมากันครบหรือยัง
ตอนนี้สำคัญ
ยังค่ะใกล้แล้วค่ะ
เดี๋ยวเราเข้าไปดู
7,000 7,000
ส้มเดี๋ยว ฝั่งของก็จะมี1/2ห้องหนึ่ง
จังหวะนั้นแหละ
รวมตัวกัน
ยิง
<laughs> แตกเหรอ
ไม่แตกยังไม่แตกประมาณ2,000เอาใหม่เอาใหม่
นะคะเดี๋ยวเราไปดู
หันกระบอกปืน
กันแต่งตัวสวยหรือเปล่ามาเร็ว
เออ เห็นยัง
เดี๋ยวมาดูอนุบาลหนึ่งกันเลยค่ะ
เห็นแล้วยิงเลย
งั้นเดี๋ยวไปพาไปดูม.1/1นะคะตามมาเลยจ้ามาเลย โอ้สีน้ำ
ผู้กำกับ กระสุนหมดหรือเปล่า
ฮะ
กระสุนหมดหรือเปล่าผู้กำกับ
กระสุนหมดกระสุนหมดเดี๋ยวเติมกระสุนให้
เติมหนูนี้
สาวน้อยมองกล้องหน่อยลูกมองกล้องหน่อยแล้วมองกล้องหน่อย
ยิงไม่โดน มันก็บอกปืนเลย ประมาณนั้นแหละประมาณนี้แหละเอาขี่ปืนบนทำไมอ่ะ เอาปืนกระบอกปืนไปแล้วเอา โอ้มันบังอ่ะ
เรา I'm orange
ใกล้ที่สุดได้ยิงเลย
I'm orange I'm a tiger
ทุ่ม แต่ รีวิวซากศพ
มาเอาอีกเอาอีก คราวนี้อยู่ข้างหลังเองมั่ง เฮ้ยเอาข้างๆดีกว่า หันกระบอกปืนไปข้างๆอย่าเพิ่งยิง โอเคยิงเลย กระบอกปืนเสียหายของเรา แล้วคุณเปลี่ยนรถถังคันใหม่โป้ เปลี่ยนรถถังคันใหม่ เอาไม่ทันแล้วเอา
เพราะอะไรเนี่ย
ตายคู่
มันเกิดอุบัติเหตุอะไรกันขึ้น
แล้วก็สีอะไรนะคะข้างหน้าไม่มีแล้ว
ทำไม เดี๋ยวเองเอารถถังเป้าหมายอ่ะเดี๋ยวเขาเป็นคนบอกให้เดี๋ยวเองเป็นคนบอกเขา
วันนี้นะคะก็จะจัดแข่งขัน น้องอนุบาลนะคะ
งั้นเดี๋ยวเขาจะมาเป้าหมายให้เลย
พรุ่งนี้เป็นที่ประถม
มา ขับเลย
ไปข้างหน้าเฮ้ยไปมัน เอ็งบอกทาง
ข้าศึกบินได้
เอาไปไหนอ่ะ
เขายิงบินเลยลูก
โอ้เอ็งตามมันกำจัดซากศพมันด้วยเดี๋ยวมันจะน่วง มาโป้เดี๋ยวเอ็งมาขึ้นขี่รถถังคันนี้ของเขานะจะได้มาบอกทางเขา
ทุกคน ตัดต่อ